ครับผม
ครับสวัสดีครับ
บ่ได้โดดดอก
วันนี้อาก็นกเกลือว่าอยู่แล้วกันอีกแล้ว
ขอถ่ายหน้างานคือกัน
คลิปแรกของอามที่อยู่กับนกเกลือมัน2 ปี 3 ปีเลยมั้ง <laughs>
โอเค
ครับผมมื้อนี้ก็มีเมนูเปิดโตครับผมอยู่บ้านครับผมกลับบ้านได้หามื้อนี้เป็นมื้อที่5แล้วครับ แล้วมีกุ้งครับผมไปตลาดมากับนกเกลือครับสาวหลายเปิ้น
เห็นไอ้อามเฮ็ดจังไดก็ ลบหน้าปั๊บลบหรอ ลบนาง
<laughs> อลีเกา
<laughs> อะไรเก่า
มีกุ้งครับผม กุ้ง ถ้าเมืองมาเดี๋ยวกุ้งมาเฮ็ดหยังครับผมนุกเกอร์ก็จะมีเมนูของนุกเกอร์อยู่ครับติดตามช่องนุกเกอร์ครับผมอันนี้หน้า นั่นก็
น่ะเราตุกนั่นนี่เพิ่นให้มา
หน้าตุ๊กหน้านี้ครับผมไหมาครับผมนี่ครับ
เอาไปกินไหม
เป็น ขนมจีนครับผมเปิดร้านได้มื้อนี้เป็นมื้อที่2ครับผม ก็ ขายได้อยู่เนาะ
ได้ดี
ขายดีอยู่ เอาไปขายขนมจีนบ่
อืม
<laughs> ขายขนมจีนขายน้ำว่าจะไปขายซอยครับมื้อนี้ฝนตกมื้ออื่นเนาะไปขายซอยแล้วเนาะ
ขายน้ำ
โอเคครับผม
ผมมาถามหาพ่อค้าครับผม
โอ้ยไปก็เห็นบ่ขายวันนี้เพิ่นว่า <laughs> แล้วก็มีรากผักชีครับผมแล้วก็มีผักหลายอย่างอยู่ครับแล้วก็มีกระเทียมครับผมพริกสด
ที่
อู้ยนี่
ตอนไม่ถึงที่
นุกเกิดเฮ็ดหยัง
ได้จักเดือน
ไข่กุ้งบ่เหรอ
2 เดือนแม่นบ่
หาเมนูเฮ็ดกันเลยเนาะ
มันมีแม่งหยังนี่
กินได้นี่ มันคือบ่เตียนวะ กุ้งเต้นครับผม อื้อหือ รู้จัก <laughs> ใช่ครับผมเนี่ย อีสานบ้านเฮาครับ กินสดๆจังซี่ ด้วยเต่าหุงแล้วเต็มแดงๆ ครับมีกุ้งสดแล้ว กับผักครับผม
มันตัดมันที่ 11ล่ะ
หอมร่วม แล้วก็ผักสลัดครับผม
ตัดวันที่11
ถามเมืองว่านี่เฮ็ดเมนูหยังครับ <laughs> เฮ็ดเมนูหยังครับ <laughs> เมนูเปิดตัวแล้วก็กะหล่ำครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปจัดการหาวัตถุดิบของไผของมันครับผมถ้าเราครบครับอยู่ ติดตามมาผมว่าผมจะเฮ็ดหยังเด็ดแน่นอนเมนูอามบอกเลย บ่แม่น <laughs> คือนั่นเราว่าจะเฮ็ดหยังซื้อมา <laughs> โอเคครับผม น้ำยาหยังนก ผสมเนาะ ไอ้ทุกแค่นี้เราเป็นของ
บ้าที่ไปบ้ากินผสมกัน
ผสมกันเลยล่ะ
บ่ต้องยาเดียว
เอาได้อยู่ ยุ่งเทไม่ยังผสมกันได้หรอครับ ทีนี้จะเอาน้ำผสมกันเลยแกงเขียวหวานครับแกง
พระแห่งกินตั้งของคาวของหวานผุนตัวเนาะ
<laughs>
เอ้ามันอยู่ใจอยู่ว่าอันใดรสชาติอันนี้
ครับผสมกันผมอยากอยู่ เข้ามาผสมกันใช้คนละทางกันเลย
โอ้อ้ายก็ได้จานเดียวกันมันก็ไหลร่วมกันคือกัน คนละทางก็ได้
นะผมกับน้องเกิดครับผมทำคนเดียวกันครับผม <laughs> มากินอย่างร่วมๆกันทั้งทีละ
นี่แค่มันไม่ใช่
สุกี้รวม
อันนั้นกินร่วมกันวะ ฮะ
ปืน
ไอเล็กอะ
<laughs> โมเกียว โอ้เสียงหายแล้วมาบ้าน ไหนยักมือวะ4 มือ โอเคครับเนี่ยไว้ให้ไหมกับไอแฮม
โอ้ยปวดแขน
เกิดว่าโอ้อย่าพาไปย่างตลาดอีกเด้อว่าซั่น
แบกของหนัก
หาลูกโดด
ตอนแรกก็
อย่าพาไป
ผู้สาวเห็นอาร์มสเลอปี้ลบตาปั๊บเลย
<laughs>
อิหยังก็อันจ่ายค่างานให้เขาบ่
โอ้ย เว้าไปเนาะ มันโดนแล้วอย่าเอามาเว้ามันเลอะ
อืม เมื่อจนสั่นเนาะหนัก
อืมอืม ครับอยู่
อืม
สาขม แค่ล่างอยู่ ขมยาอยู่บ่นี่ เอาขนมจีนก็เสียบไปเลยนะ ผมเป็นคนที่แบบบ่ค่อยกินขนมจีนไปครับ ถ้ามันกินไปสองจานเลย
อืม เดี๋ยวกันเนาะ
นะ
ผสมกัน
อืม
ปวดแขนมือจนสั่นเนาะ
บ่วางให้ตักเนาะ
ถือของมาหนักครับตลาดอยู่ไกล
งานอยู่ เพราะว่าเป็นนาเดินนะตลาดบ้านเฮาเนาะของอีสานหลายแหม ยอดน่องงัวแล้วก็อิหยังเขียวๆหน่อยๆแหม
อืม
ที่เขาสอนมาแต่นานแหม อิหยังกันเนาะ
บ่บอกให้คิดเอา
<laughs>
คิดเอาไหม
ก็ไข่หำ เห็นบ่ นี่ก็ไข่หำ เสีย
ก็ถือว่าขายหมดอยู่
แม่น
เก็บ
เยอะส่ำนั้นบ่
อืม
โอ้เบิดอยู่ซะ ว่าแซ่บอีหลีเดี๋ยวอยู่ก็แนะนำต่อๆกันไป ทั้งทรงว่าแบบ ขายของเป็นเนาะ นิ่งดีว่ะเขาว่า
อืม
ตอนนุกเกิดอยู่ที่ เห็นผู้สาวมาแลนเขาเนี่ย <laughs> เอิ้นหน้ามาขาย <laughs> โอ้
ขายบ่เป็นเนาะ อยากอายเขินผู้สาวเนาะ
สั่นโดดๆดาวๆพอแล้วบ่พอแล้วบ่เดี๋ยว
ย่านตักให้เขาหมดทั้ง
<laughs> อืม อืม แซ่บไปแล้วเนาะ จักสิไปไสเนาะมันมา แต่ละมื้อนะมันร้อนเนาะบ้านเรา ฝนก็บ่ค่อยตกครับมีตกมื้อนี้ล่ะ
อืม อืม ไม่กินน้ำเฮีย
กุ้งกับน้ำ
นี่ครับถ่ายคลิปอย่าไปแอบเติบด้วยครับ
ใส่แบบลายมา ใส่แบบเอฟเฟกต์ว่ะ
คือส่อง คือนี่ผมเปรียบเทียบส่องไกลๆเลย
เดี๋ยวจะเอาเรื่องเรียนงานแล้ว ถ้าส่วนมากครับ คนแนะนำว่าต้องใส่แอปใส่ก็ต้องใส่ลูกเหรียญลายเนาะ บานมันพื้นไปเลย
พริกหวานเห็นแล้วไม่อยากกิน
เป็นแดงๆนี่ครับหวาน อ้าว สาวทางมามาเดี๋ยววะ ไอ้นกไปตลาดมาพอ
แม่น ทักมามึงเนี่ย
ยัง
ตาขาดเลย เห็นแต่ยืนยิ้มเว้ยๆเพิ่นเลย
มันก็เห็นหรอ มียังครับ
บ่เห็นจั่งใดเขาลบหน้าตูเนาะ
อ๋อย่างกันไปตอนแรกเห็นเลย
บับเลยเพิ่น
เงยหน้ากันลบปั๊บเลยยิ้มปุ้ยๆไปย่างไป
หัน
แล้วก็ทักมา
จังว่าบ่อยากเป็นยางน้ำตลาดน้ำมัน
เห็นเนี่ย อยากกลับมาทำแม่อยากเขาถามมาแล้ว
อลิเกา ไปตลาดก็จะไปก็พอกับแม่ครับผมไปเลย เมนู
บรรยากาศดีเนาะ
เห็นไหม
ตอนนี้อยู่รีสอร์ท รีสอร์ทอะไรไหมเดี๋ยว อันนี้ก็จะลูกจัดการบริหารคนละเครื่อง
เอาแม่เห็นไหม
ตามมึง คือตอนนี้หรือเปล่า
จังหน่อยอิ่ม
<laughs> ยังไง
แกะไว้
เราแกะกุ้งไว้หาเนาะ อย่าคาโตะเลย เรากินเรากัน นี่จะเป็นคลิปกินขนมกินกับนุ๊กเกอร์ <laughs> ได้คลิปหนึ่งละ แซ่บไปเนาะ
ด้วยกัน
ตามมอขายได้บ่ายวันนี้
แต่บ่ได้ถามเด้ ถามว่าครบอยู่ขึ้นบ่ท่าน
ได้อยู่
เบิ่งในเพิ่นให้หลายบ่ซั่นว่า
ให้หลายอยู่แค่บาทนี่ เรื่อง
20มั้ง
20 บาทโอ้ ได้บักหลายหนึ่ง บ่แม่นดอก30เพราะว่านี่แกงนี้ต้อง20 บาทแล้วนี่ เนาะ
บ่รู้แล้ว
อันนี้ต้อง20 บาท อันนี้ต้อง10 บาทครับผมถูกต้อง30 บาทถือว่าถูกครับผมถูกมากๆ บาทมีหมอลำมือหนึ่ง
เอาฮะมันก็อิ่ม
จักอาทิตย์ละนก
โอ้เขาก็บ่กินน้ำแข็งมานำเนาะลืม
เราอยู่อีหลาคือเป็นที่หลาเฮา
นั่นแล้วกินมาพริกแข่งกันด้วย
นี่เหรออืม
เดี๋ยวตัวกินก้อนได้10 เม็ดก้อนเดี๋ยวเขาตามคน
อืม อือหือ เจ้าที่หนู
แปด เราใช้มีละให้ดูหน้าเลย อ้าวยาวหลายคนรี
โอเคครับผมฝากคลิปง่ายๆนั่งกินขนมจีนกับนุ๊กเกอร์
เปิดคลิปเปิดตัวคลิปตัว
เปิดคลิปง่ายๆครับสบายๆ ฝากติดตามคือเก่าครับผม กับหวน สู่เขาวงการ อาจจะติดๆครับหน่อยครับผมเป็นคลิปแรกครับผม ครับครับ